หมุนเขาที่ละตัวโตโอ้ย ถอยถอยถอยหลังไปเตะถอยหลังไป เออดินฮะนะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ตัวตัวพายเรือออกนอกตัวเก็บกันไว้พายเรือออกนอกก่อน ลากลากลากไว้ข้างนอก
ไปจังได๋ก่อน
พายเรือไปพายเรือเรือเรือจะได้เขาฟัง น้าเต้เต้นะครับเป็นคน น้าเต้เต้นะครับเดี๋ยว ไปเรื่อยๆก่อน
ไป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 
พายเขาเลือกพุตี้ที่พายเขายังฟัง พายเขาเลือก อ่าต้องต้องพายออกลึกนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น อันนี้ ปลาไหน พายไปก่อนพายไปก่อน ยกมาพี่หมุนปลา หมุนปลาฝั่งนี้ ยังยังยังนั่นนะครับยัง ยังอยู่ จูงเข้ามาใกล้ๆเรือที่ตีจูงเข้ามาใกล้เรือแล้วก็หันหันไป หันไปหมด มาข้างนอกก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยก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  โอ้ย แต่ว่าบ่เดินจักเทื่อโอ้ยเต๋ๆ
อยู่จังไดคันมันงัดกับ
บ่แม่นบอกให้ว่ายกเอาปลานี่ <laughs> ปล่อยปล่อยบอกให้ยกเอาปลานี่ได้เย็น <laughs> เลยเฮ็ดไปขั้นเวทจอกๆเอาหนึ่งแต้มขึ้นมานะครับ หนึ่งแต้มขึ้นมาแล้วนะครับดูจัดโดยเต้ๆนะครับก็ชุลมุนกันไปนะครับ <laughs> อุ่นอัวยุนชุลมุนกันไปเก็บกระเป๋าขึ้นไปก่อน เออเก็บกระเป๋าตัวนี้ กี่เปิดอยู่กระเป๋าน่ะ เต้ๆเป็นคนจัดมาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ ว่าแต่ว่ามันสิเอาอยู่ได้นี่ <laughs> พูดถึงพูดท้ายถึง เพราะว่ากล้องไม่ได้ใส่ขาจับนะครับก็ ชุลมุนกันแน่นิดนึง
คิม
เอาสวมใส่แขนนี่เด้อคีม คีมอยู่อันกระเป๋า
พอได้นอกว่านี้
เท้าสีเทา เออนั่นละนั่นละ จับจับเบิ้งมันอยู่ใส่ดามมันจับจับเบิ้งดามมัน จับเบิ้งบีบีบีเบิ้งมัน นี่ครับขึ้นมานะปลาปลาชะโดนะครับเต็ม เต็มแรกนะครับ โอ้โห โอ้ ตุ่มเดียวนะครับ ตุ่มเดียวมาเลย เอาใส่ใส่ใส่ข้อมือนี่ อันตราย มาเพชรเอาก่อน ช่วยกันเก็บเออบังไกลๆได้จับมาเอามาเวทออกก่อน ต้องช่วยกันเอาออกนะครับเพราะว่าปากมันแข็ง เออล็อก ระวังมือดิ อันตรายเอา จับเออ
โอ้ยเต็มคำเลยเนาะ
อย่าอย่าอย่ามือนิ้วนิ้วชี้อย่าไปกอตัวนั้นเออ
เต็มคำเลย
ไปหอใจละตัวแน่มึงตัวโตเด้อ เตเต้นะครับเป็นคนจัด เออเปิดดึงออกสักวันดึงค่อยๆดึงออกสัก มันติดตัวไหน
ติดตัวไหนวะ
มือ ได้ปะล่ะ ได้บ่ได้บ่
กินเหงาออกไหม
จะไปถึก
โอ้ออกมา
ได้บ่มันเบิ่ง
ไอตัวที่ถือ
เปลี่ยนมือกล้อง บ่ได้ใส่บ่ได้ปลดปลายเกลืออะไรมันก็เลยบ่อันนี้ ครีมก็ได้
เสียเดือดเลยคือตัวเดียวแท้ละบัดนี้
จับแค่
มันหาควง
จับแค่ จับจับไปดี
ปลดออกก่อนนี่
ตัดอยู่แล้วล่ะ อีใหญ่ มันขัดเลยสิดอก เย็ดมาหอยตัวนี้ หอยมันหอยกับกับเหงื่อติ จังหวะมันนั่น
ยิงนะ
หอยเลยเว้ย หอยเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะปลามันดีบดิ้นหอยอย่างนี้
โอ้ยสั่นระดอดอยู่บัด
จับไป ออกมาแล้วนะครับ ตรงตัวถอยไป หันหันไปหาตัว บอกแล้วว่าอย่าเอามือใส่นี่เกือบปล่อยปลาลงน้ำ โอ้ย
คือมืดแท้
โอ้โห รับมือ เอา โอเค ไม่ใส่ดิ
โอ้ข้อยใส่แว่น
เอานี่ครับแต้มทำไมไก่ มาแล้วแต้มนะครับโอ้ปลาชะโดเขื่อนสิรินธรนะครับสวยงามเอฟๆเลยนะครับไซส์อย่างใหญ่เลยนี่ โตบักใหญ่เลยโอเค ไปเตเต้นะเตเต้นะครับหมานะครับวันนี้ เอา เอา